สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกครั้งครับกับ Speed Drifter ครับ วันนี้ผมก็จะมาใช้รถ คันใหม่ครับ คันที่ได้มาจาก งาน สอง ปี Anniversary ครับ ก็คือชื่อ Anniversary Burning Salt ครับผม ชื่อรถคันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่าแรงขนาดไหน ดูสวยดุดีครับผมคันนี้ ครับ รวมๆแล้วรถคันนี้ก็ดูไม่ขี้เหร่นะครับ ดูจากภายนอกก็สวยดีครับ เท่ดีครับ ก็เดี๋ยวเราในสนามจริงจะ หนึบแรงขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็มาดูกันเลยครับ เข้าจอยเกม ครับผม แมทชิ่งกันสักแป๊บหนึ่งครับผม รอ รอสักครู่ครับ จะเข้าไปจอยกับเพื่อนๆกันออนไลน์กัน เดี๋ยวตามมาดูกันครับผม ว่าจะ ดีขนาดไหนครับคันนี้มาครับ มาครับติดแล้วครับ ไปกันครับ มาแล้วกันครับผม ได้เรียบร้อยครับ ก็นี่ครับ ตอนนี้ก็ นี่ครับ มากันมีมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ รถแรงๆทั้งนั้นเลยครับ ก็สายแฟชั่นก็มาครับ มีกันครบ นี่ครับ มอเตอร์ไซค์ครับ บิ๊กไบค์มาด้วยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่คันริมขวาสุดครับผม สตาร์ทไปครับ มาครับ ตอนนี้ก็ยังดูไม่ออกครับ คู่ขี้ครับ ปื๊ดไปแล้วครับ ไนโตครับ ใช้ไปแล้วครับ ปื๊ด ตอนนี้ตามที่หนึ่งอยู่ครับ ตอนนี้ มาครับ เร่งครับ บิด ดิบปื๊ดไปครับ กดเทอร์โบทีนึงครับ ยาวๆ ปัดไม้นี่ครับ อยู่ครับ ล้อหนึบ มาครับ ยังตามที่หนึ่งอยู่นะครับผมตอนนี้ ผมอยู่ที่สองอยู่ครับ เกาะ ยังเกาะตูดไล่ตูดอยู่ครับ ตอนนี้ทางตรงแซงไหมแซง แซงไหมแซง แซงครับผม มาครับ อยู่ที่จะนำได้หรือเปล่าครับ มาครับ โค้งไปแล้วครับ มีกระแทกเล็กน้อย ดิฟปื๊ดไปครับ เทอร์โบกด เข้าโค้งครับ อ่า เข้าโค้งดีครับ อ่า โดน จะโดนลักไก่ไม่ได้ครับ ไปครับ ปื๊ด โค้งครับ ดิฟครับ มาครับ เข้ามาครับ รอบแรกครับ เข้าแรก รอบแรกที่หนึ่งไปแล้วครับ นำต้องนำให้ขาดครับผม ยัง ยังดูจากแผนที่ยังตามก้นอยู่ครับ ตามตูดอยู่ มาครับ เนี่ย โดนกินในแล้วครับ เห็นไหมฮะ ไปครับ ดิฟทีนึงครับ ไปครับ ปื๊ด มาครับ ปื๊ด กดอีกทีครับ โอ้ยัง ยังตามผมอยู่ประมาณหนึ่งช่วงโค้งครับ ขอ ตอนนี้ต้องขอ นำก่อนครับผม ต้องพยายามอย่าชนครับ ถ้าชนนี่ก็สะกิดนิดสะกิดหน่อยก็ตามก้นมาเลยครับผม ตอนนี้ก็นำอยู่ครับ นำอยู่ยังยังไม่เห็นครับ อ่า ยังเห็นอยู่ประมาณช่วงหนึ่งโค้งครับ ก็ยังวางใจไม่ได้ครับ ไปครับ ดิฟปื๊ด เทอร์โบกดอีกที นำต้องนำให้หายครับผม ไปครับ ยาวๆครับ ดิฟตีตืด ไปแล้วครับ ปาโค้งครับปื๊ด finish เห็นข้างหน้าครับเนี่ยครับ ที่หนึ่งเรียบร้อยครับ เข้าที่หนึ่ง ก็โอเคครับ สนามนี้ขับได้ดีครับ เข้าที่หนึ่งเรียบร้อย ก็รถคันนี้ก็แรงโอเคใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมก็จะไปปรับแต่งเพิ่มแล้วก็ใช้คันนี้ยาวๆครับ เพื่อจะไล่แต้มเก็บแรงให้สูงๆขึ้นไปยิ่งขึ้นไปครับผม นี่ครับที่หนึ่งเรียบร้อยครับ นี่ครับเก็บแต้มเก็บเหรียญกันไปครับ ก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองดูครับ คันนี้เพื่อนๆก็หาลองหามาใช้กันได้ครับ นี่ครับขึ้นที่หนึ่งครับ เวลาก็สองนาทีสี่วินาทีครับผม ก็ขอบคุณครับเพื่อนๆที่อยู่กันจนจบครับผม ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe แล้วก็ติดตามกันครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ